GawrGura จบการศึกษาแล้ว ในไลฟ์จบการศึกษานี้เราได้เห็นความเติบโตและความกล้าของกุระที่เธอได้ยืนหยัดขึ้นมาแสดงมาร้องเพลงให้กับพวกเราได้ฟังกัน เป็นครั้งสุดท้าย เอาจริงๆครับตัวผมเองต้องกดหยุดดูในบางครั้งเหมือนกัน เพราะมีบางครั้งที่เราจะเห็นตอนที่กุระเสียงสั่นกลั้นใจพูดตรงๆ ผมร้องไห้ออกมาเหมือนกันครับ ในข้อความสุดท้ายน้องฉลามบอกกับพวกเราว่า เธอขอบคุณจริงๆ จากก้นบึ้งของหัวใจ ขอบคุณที่ให้เธอเป็นฉลามไอดอลของทุกคนมา ห้า ปี เธอรักในการแสดงให้ทุกๆคน ทั้งบนเวที หรือในไลฟ์ในห้องนอน หรือที่อื่นๆที่ไหนก็ได้ ตอนที่เธอเพิ่งเข้ามา Hololive ใหม่ๆ เธอแทบจะไม่มีประสบการณ์ในการ live stream เต้นหรือร้องเพลงต่อหน้าผู้คน ขนาดกับร้องเพลงต่อหน้าแม่เธอยังทำไม่ได้เลย แต่ดูตอนนี้สิครับ เธอทำมันได้แล้ว มันยากมากๆสำหรับเธอในการที่จะทำความเคยชินในการทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่การที่ได้อยู่ร่วมกับสมาชิกหลาย ๆ คนของ Hololive ที่มีความสามารถและกับทุกๆคนนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและเป็นไฮไลท์สำหรับชีวิตของเธอ และจะไม่มีวันลืมเลือน เธอได้เติบโตมากๆในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาในความมั่นใจในตนเอง มั่นใจในตัวเองกว่า ห้า ปีที่แล้วแน่นอน ซึ่งเป็นเพราะทุกๆ คนนี่แหละครับ เธอขอขอบคุณในความเห็นอกเห็นใจ ในความสร้างสรรค์ ความพยายามทำอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับเธอ ขอบคุณเพื่อนร่วมสมาชิกรุ่นมิตรที่ผ่านอะไรมาด้วยกัน ขอบคุณนาโชเนโกะที่วาดสร้างเธอให้น่ารักขนาดนี้ และขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ผลักดันให้เธอ ได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ ทั้งเกม เพลง ประสบการณ์ต่างๆ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง และก็คงถึงเวลาที่พวกเรามาอุตสึซาเมะส่งน้องให้ไปดีมาดีครับผมอุตสึซาเมะ